สวัสดีค่ะ 11 HIGH-LOW Production นะคะมื้อนี้น้องยูอยู่คอกงัวคอกควายของหมอโจ้นะคะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ดอกค่ะพี่น้องก็เลยถือโอกาสนี้มาลักงัวน้อยนะคะ พอดีว่าเอารถคันใหญ่มาอยู่นะ <laughs> ลักงัวบ่พอนะคะก็สิเอาควายงามเมียนำนะคะบ่รู้เจ้าของเพิ่นไปไส แล้วน้องยูสิพาชมนะคะ เป็นเหมือนๆจักหน่อยเดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนะคะ โดนๆเทื่อนะคะได้มา เยี่ยมคอก ควายงามงัวงามของหมอโจ้นะคะ มีเทิงควายแล้วก็มีเทิงงัวนะคะ เดี๋ยวสิพาไปชมเทื่อละโตค่ะ เฮ็ดหน้าพอวอแพแว่อยู่นะคะ หวัดดี เฮ้ย สบายดีไหมเธอ นั่นลูกของเธอเหรอ ฉันว่าแล้วเชียว หน้าเธอเหมือนกันเลย <laughs> ควายงง <laughs> สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เหมือนแน่ด้วยค่ะ เพราะว่ามันหย่อนแสงนะคะ แล้วหนูอยู่ไปเริ่มจากฟังผุ่นดีว่า อันนี้บ่รู้อีหลีว่าเจ้าของเพิ่นไปไสนะคะสำหรับงัวน้อยที่น้องยูสิมาลักนะคะ ก็คือ <laughs> ตัวนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะ นี่ ลูกบาเศร้าตัวนี้นะคะ ตาเอ๋ มานี่หน่อยลูก ฮัลโหล
หน้าตาน่ารักจัง
มันย้อนแสงอ่ะ
น่าจะพูดของเขา
สวัสดีค่ะ ทักทาย1 ล้านคนที่เข้ามา <laughs> ฮะ หมอโจ้เราเฮ็ด ของใหม่นะคะ โชคทรัพย์ทวีฟาร์ม โอ้ยไปย่างเท่นะคะ สุดยอดเลย แต่หาเจ้าของบ่พ้อแหมค่ะ เจ้าของเลาไปไสบุ เดี๋ยวสิพาชมควายงามงัวงามไปพลางๆนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพาชมทีละหนึ่งตัว พาชมแบบบ่ฮู้ข้อมูลอิหยังเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ควายตัวงามๆ อันนี้ ควายแม่พันธุ์นะคะ แม่มันหายเด้ <laughs> มาเด้อเจ้าของ <laughs> มาเด้อเจ้าของคอก มันสิรักงัวรักควายเมือเฮือนหนูเด้อบัดนี้ อุ้ยควายน้อยควายน้อย แต่ ขอชมสดๆหน่อยครับเพิ่นบ่ขายให้ผม แมวเศร้า <laughs> โอ้ยคือตาสร้างแท้ คาดว่าสิมีควายน้อยตัวนี้แหละค่ะที่สามารถยัดใส่รถได้นะคะแล้วก็ ตัวนี้เนาะสองตัวนี้ที่เราสิจับยัดใส่รถ นี่ มันน่ารักมากเลยนะน้องบิว ดูดิ มานี่หน่อยลูก มานี่เร็ว จ้าจ้า อันนี้คือแม่ของนางนะคะ วันนี้ต้องขออภัยในความหย่อนแสงเด้อจังไดกะ รอชมคลิปเต็มที่ช่อง 11 HIGH-LOW Production นะคะเดี๋ยวถ่ายงามๆไปฝากค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งควายคอกควายร้อยล้านของเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ควายงาม คือคักคือแน่แท้ค่ะ อันนี้ก็ควายนะคะ ตัวนี้คืองามเลยค่ะ ยืนหน่อยลูก นี่ล่ะค่ะขาวๆนี่ล่ะเพิ่นบ่ขายให้ <laughs> โอ้ยตะลิตนแท้ พี่บอยแกมาคอมเมนต์ Live สดหนูอยู่เนี่ย
มาม่ารักงัวได้ไหม
บอกแล้วแล้ว จองแล้วควายหน่อยตัวหนึ่งก็มั่วหน่อยแล้วใส่รถได้
คนดู มีคนดูไหม
<laughs> ไม่ค่อยได้อะไร
ยามคนเลิกงานย่ำ
อ่ะ
ไล่ไปไหนเนี่ย
เพจ มาเด้อหมอโจ้ คันเห็น Live สดนี่ จบ Live สดนี่คืองัวเจ้าเสียเด้อค่ะ <laughs> โอ้ยอ่อนซ่อนดีเนาะควายก็จะเป็นหลายโต นะ ฟาร์มนี่เพิ่นมีแต่เกรดพรีเมียมด้วยค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ อันนี้แม่นี่หมอโจว่าสิขายอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจนะคะ แล้วขาย35,000เท่านั้นล่ะค่ะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะคะ แถวคอกนี่ตั้งราคาได้เอง
นี่ ของแท่ง
ฮะ
แม่นี่
ใช่ มาเด้อพี่น้องตอนนี้50,000ค่ะ ท้องพร้อม <laughs> คอกนี้ขายเทกระจาดนะคะ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ค่ะ นี่เด้ลุกแล้วตัวนี้ ตัวเมียเลยค่ะตัวนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดี500,000ท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ขึ้นเป็น600,000แล้วไม่เคย <laughs> สวัสดีสุขุสุคนนะคะ มื้อนี้ตั้งใจมาถ่ายแมวเศร้าเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้ล่ะ บอกง่ายๆว่าตั้งแต่คลอดตัวนี้มานะคะ ก็คือหัวกันไดบ้านบ่แห้งเลยค่ะ เพราะว่าน้ำท่วม
ฝนตก
<laughs> มีคนมาถามอยากได้หลายคนแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ ลูกอัน บาเซา สายพีโอนะคะ เนื้อหนังบ่ต้องพูดถึงค่ะ เนื้อหนังดี แข้งขาดีนะคะ ลำตัวนางออกเทาๆอยู่เด้ ใช่ไหมพี่ คล้ายๆบักจ่อย
มาขึ้น น่าจะสีเหมือนพ่อ
สีเหมือนพ่อ
โตขึ้นนะ
สีกระต่ายหม้อนะคะ <laughs> หมักคุ้ยหน่อยตัวนี้ มียิ้มด้วย แม่ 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 พี่บอยพี่บอย พี่ว่ามันจะได้จัดฟันไหมอะ
ไม่ได้ช่วงไม่ได้ช่วง
ดีครับ
นะครับหาอะไรไปหาไปของไปนะ
มาแล้วค่ะ นวลไหลขายตอนนี้50,000ไหมค่ะ
โอ้คือขายหลายแท้
ตัวนั้น35,000
อันนี้แนะนำให้ ต้องไป เอาออกมาพื้นข้างนอกบ่ครับ
ครับเดี๋ยวหมอเล่นได้ไรครับ
เจ้าของฟาร์มเพิ่นมาแล้วนะคะ
เล่นได้ไร เล่นได้ไรเนาะนี่ด้วยครับ มีได้นำฟังเหมือนกัน
เดี๋ยวเราพาชมควายใน Live สดเลย
หมอพาชมควายหน่อยค่ะ
ครับเอาเบิ้งก้อยก้อนก็ได้ครับตัวนี้ แม่ดาวสารคาม นะ สูง147ท้องเบิ้มพันล้าน3 เดือน
ปัดโท หมอเปิดราคาปะค่ะ
เปิดราคาทุกตัว
ทุกตัว
ครับถ้าสนใจก็มาดูได้
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ ขอไม่ออกอากาศดีกว่า
โอเค
ครับหลังไมค์นะครับ
หลังไมค์มาคุยกันได้นะคะ
ครับ ก็คุณภาพสมราคานะครับ
อัน อายุจักปีแล้วคะนั่น
ลูกที่3ไม่ท้องครับ
ลูกสามอ๋อ
ครับลูกที่ 3ไม่ท้อง คือจะเป็นเกรดกลางๆนะครับไปหาใหญ่แล้วก็เน้นที่การจ่ายลูกนะครับในการเลี้ยงแม่พันธุ์มันก็ต้องเอาอาศัยลูกนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวหมอมาทางนี้ค่ะมันมืดจังหน่อยมันนี่เนาะ โอเค สว่างขึ้นแล้ว ตัวนี้ล่ะค่ะ
ตัวนี้แม่อุบลนะครับเพิ่งคลอด ลูกเบิ้มพันล้านได้2 อาทิตย์นะครับ ก็เป็นสายเพชรอุดรเป็นลูก
อืม ตัวนี้ก็ลูกเบิ้ม
เพชรอุบลนะครับ
หมอถามหน่อยค่ะ คืองัวหน่อยขอดมากคือ ฟันมันเป็นแบบนี้เลยปะคะ
มันนั่น ผิดปกติอยู่ครับน่าจะเป็น ความผิดปกติแต่ เป็นความผิดปกติกำเนิดแต่กำเนิด
อ๋อ
จะปกติจะพบเป็นแบบนี้แต่สามารถพบได้ครับนะสัตว์ทุกชนิดจะสามารถเกิดได้เพียงแต่ว่า จะ เกิดกับสัตว์ชนิดใดแค่นั้นแหละนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ
อันนี้เป็นอ้ายของตัวนั่นตัวน้อยนี่เป็นลูกแม่นี่
ลูกแม่นี่ปะคะ
แม่นครับเป็นลูก
อะ
พอเพชรลำพูครับ
อ๋อ
เพชรลำพูเป็นควายสาวน้อยอายุ
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
15 ย่าง 16 เดือน
15หยกหยก16หย่อนหย่อน
ครับ
ตัวนี้นะคะ
มีราคาคือกันครับท่านผู้ใดสนใจ
ทุกตัวเปิดราคาไหมคะ
ครับครับ อันนี้สนใจกับมาเบิ่งได้ครับ แม่นี้
มาเยี่ยมชมได้นะคะ
แม่ขา
ตัวนี้สวย
เป็นลูกเพชรอุดร
อืม
ลูกเพชรอุดร น่าจะ หมดแล้วมั้งครับออกมาจากแหล่งเขาเลย
อ๋อ
มาจากยโสธร
ท้องบ่นี่ค่ะ
ท้อง ภูพญานะครับ
ค่ะ
ท้องภูพญา10 เดือน เดือนหน้าก็คลอด
อืมสูงเท่าใดนี่ค่ะตัวนี้ประมาณ
ตัวนี้ 144
ค่ะ ตัวนี้นะคะ
ก็ไว้เป็นแม่บล็อกด้วย
อืม
ก็มีโทรมาหลายสายเหมือนกัน
โอ
สวย้มากเลยตรงนี้
สุดยอดเลย
อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ ในอนาคตนะครับสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต เจ้า ภูผา ลุก
ภูผาลูกตัวไหนค่ะ
ผา พ่อเป็นพ่อคือขุนเขาเมืองอุดร
ค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
4 เดือน 4 เดือน
อันนี้อนาคตพ่อพันธุ์นะคะ
อนาคตพ่อพันธุ์ เป็นน้องของเจ้าเม็ดเงิน
อืม
น้องเจ้าเม็ดเงิน เป็นแม่เดียวกัน แม่เป็น ลูกเจ้าหมู กำนันโต๊ด
โอ้สวยมากเลย ตัวนี้เปิดราคาป่ะคะหมอ
ตัวนี้ยังไม่มีราคา
ยังไม่มีจะเก็บไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ไว้เป็น พ่อพันธุ์ในอนาคตครับ สำหรับพัฒนาให้เกษตรกรนะครับ
อืม ป้าแข้งขาไหม
ครับ
นะคะพี่น้องสิพาเบิ่งขานะ คุณนะ โอ้ยมาหอดกับออนซ่อนเอาโหลดเนาะเห็นหอดควายหอดนะงัวงาม ตาต่อค่ะคุณหมอ อันนี้คือหมอใหญ่ใหญ่มาจากคุณหมดเลยปะคะ
อะไรครับ
ใหญ่มาจากกุลังหมดเลยปะคะ
ว่าขุดลังกับมีอีกข้อเด้
ป้า
ขุดลังยังมีอยู่อีกขุดลังอยู่ยังบ่ทันเอามาขึ้นมาเหมือนเด้ครับอยู่พุ่นกับมี
<laughs> โอ้ ปะโถคือคักคือแน่แต่คุณหมอ
ที่ไปท้ายตอนนั้นเนาะ
อ่าค่ะ
ยังอยู่คือเก่าครับ
นึกว่าแบบว่าใหญ่มาจากพุ่น
โอ้ นี่ก็ย้ายจากที่ไป
มันหลายโพด <laughs>
มันหลาย โอเคตัวนี้เป็นลูกก้าวเจริญ
ค่ะ
ลูกสาวก้าวเจริญน้ำผึ้งนะครับ อายุ2 ปี
2 ปี
2 ปีฟันน้ำนมอยู่ ก็รอให้สัตว์มาก็จะผสมจะเป็นสัตว์หลายครั้งแล้ว
อ่าน้องสูงเท่าไหร่คะนี่
142ได้
32ทรงดีลักษณะสวยนะคะทุกคน เปิดราคาบ่ดีค่ะหมอ
จะมีมาลัยราคากันอยู่ครับแต่ว่าบ่ทันได้
อ๋อ
ราคากัน
โอ้
ตัวนี้ ชื่อบัวขาว
น้องบัวขาว
บัวขาวเป็นลูกสาวเพิ่มโชคซีพี เพิ่มโชคตอนนี้ท้อง พระประธานได้ เข้า3 เดือนแล้วนะ
อืม
พระประธานของเสียดินบรบือ
รอติดตามมีคนถามว่าถามราคาตัวเมีย
ตัวไหนครับ
ตัวเมียนะครับตัวใดคะหมายถึง
มันตัวเมียหมดครับอยู่นี่มีตัวผู้ตัวเดียว
มัน ตัวเมียทุกตัวเลยค่ะ
ตัวเมียทุกตัวตัวนี้ผ่านไปแล้วยัง ตัวนี้น้ำเพชร
ทักส่วนตัวหมอโจ้ได้เลยนะคะสนใจตัวไหน
อันนี้แม่น้ำเพชร
อันนี้แม่น้ำเพชร
สูง150
ค่ะ
สูง150อันนี้
โอ้
ท้อง3 เดือน
สูงมากเลยอะ
นะครับท้องอยู่ในท้อง3 เดือนแล้วก็ตัวลูก
ของตัวใดคะ
เป็นลูกเงินอุทัย ตัวนี้ท้อง ผมใส่ไป2พ่อก็ไม่รู้ว่าจะเป็นพ่อไหน
อ่า
นะครับระหว่าง อัศวินกับเงินดี
อืม
นะส่วนตัวนี้เงินอุทัยลูกเงินอุทัย 6เดือน
ลูกเงินอุทัย
ทำไมใส่สองพ่อครับ
ใส่2พ่อเพราะว่าอยากได้2ตัว
จริงไหมหมอ
โอ้
<laughs> อันนี้เพศอะไรคะนี่
เพชรผู้ครับ
อุ้ย
ผู้
ดูสิดูขามันอ่ะพี่บอย
อนาคตพ่อพันธุ์
เออนี่อนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะคะโอ้ยห่วงลูกหรือเปล่านี่ อันนี้คืออนาคตพ่อพันธุ์ อีกตัวหนึ่งนะคะ
6 เดือนครับ
มันหย่อนแสงจังน้อยนะคะ
นั้นหย่อนแสง
อันนี้อายุ6 เดือนเลยค่ะตัวนี้ซื้อยังคะนี่นี่ซื้อไป
ซื้อ สร้างบ้าน
เจ้าสร้างบ้าน
สร้างบ้าน
โอ้โห บ่ได้มีแค่ซ้ำนี่
แม่นี้ท้องสักเดือนครับ
อันนี้ท้อง จะเข้า7
อ่ะ
เดือนแล้วครับ
มาเบิ่งงัวกัน
แดงกาฬสินธุ์แดงกาฬสินธุ์เหรอ
แดงกาฬสินธุ์ มันย้อนแสงเนาะ
หย่อนอยู่ค่ะแต่ว่าเป็นหยัง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้ ตัวนี้แม่นี้ท้องแดงกาฬสินธุ์นะคะ
อุ้มเงิน อุ้มเงินนี่เป็น วัวเก่าที่แม่สมัยแรก
โอ้หูไหม
ลูกที่3ในท้องครับ
ลูกที่สาม
โอ้โหเลย
ที่3ในท้อง
งัวอายุเท่าใดแล้วคะหมอ
3ในท้องถือว่าเขา6-7 ปีเลย
ประมาณ6-7 ปี
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้แม่นี่สุดยอดเลย
สายหู ท้องแดงกาฬสินธุ์7 เดือน
ท้องหนาสั้นกับตันหน่อยนะเด้อหมอ
ใช่
จ้าง5 บาท
นี่ลูกมัน
นี่เด้อลูก
อันนี้ลูกครับลูกสาวไม่ใช่ตัวนี้นะ
ลูกสาวตัวนุ่นเด้อค่ะสีขาวเหมือนเด้อ
อันนี้ลูกซีวาย
<laughs>
ลูกซีวายอินดูบามันนะครับเป็นแม่เขาอันนี้ตัวขาวนี่เป็นลูกของ เพิ่มโชคพัทยากับแม่อุ้มเงิน ชื่อน้องปลายฟ้า
อันนี้ลูกนะคะ น้องปลายฟ้า
ครับ
ลูกแม่นี่นะคะ
อายุ
หมอเปิดราคาบ่ค่ะ
15 เดือน ก็เปิดเหมือนกันแหละครับ
ตัวนี้ก็เปิดราคา แม่บอกเหรอคะแม่พันธุ์
ตัวเปิดทุกตัว
แม่พันธุ์เปิดบ่ค่ะ
ตัวนี้ลูก CY จริงๆก็ มันมีไม่เยอะแล้ว
มีไม่เยอะแล้ว อยากเก็บไว้ติหมอ
ก็เก็บไว้
ปล่อยลูกเนาะ
ครับ ลูก CY แม่ เม็ดเงิน
ตัวนี้อะคะ
ครับ อันนี้ใส่ตอนแรกท้องตรวจท้องแล้วกับเทพเทวา แต่ว่า
อ่า
หลุด พอหลุดก็เลย พอมาเป็นสัตว์อีกครั้งหนึ่งก็เลยใส่เจ้ารักไป
ค่ะ
ก็รอผ่านรอบอยู่
อันนี้ใส่เจ้ารักนะคะ รอผ่านรอบเนาะ โอ้มืดตื้อเลย
แม่นี้ท้องกับ KF31
ตัวนี้ท้อง KF31 นะคะ
เป็นบามัน
จักเดือนเหรอคะ
8 เดือน
8 เดือนโอ้ยจะคลอดแล้วตัวนี้
จะออก จะคลอดละจะคลอดไล่กัน
ตาเอ
อันนี้พระเอก
อันนี้พระเอกของวันนี้นะคะ ที่เราจะมาทำคลิปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวน้องยูไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะ หมอคะ
ให้ดูนิดนึงก่อนเป็นน้ำจิ้ม
มาโอ้ นี่ไงให้ดูเป็นน้ำจิ้มไง <laughs> ดูนิดนึงไงเนี่ย ไว้ไปติดตามต่อที่ช่อง 11 HIGH-LOW Production นะคะ เดี๋ยวสีท้ายเป็นคลิปแล้วก็อัพไปใน YouTube นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ คุณหมอฝากฟาร์มหน่อยค่ะ
ครับผมถ้าใครสนใจก็เข้ามา ติดตามได้นะครับ หรือว่าจะโทรมาปรึกษา หรือว่าโทรมาสอบถามนะครับ 0844189656 ครับ
ขอบคุณค่ะ